สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้มีลูกค้าสั่งซื้อกล้องผมนะครับ เป็นกล้อง อ่ายี่ห้อ Nikon Coolpix P พัน นะครับคุณผู้ชมครับรุ่น Coolpix P พัน นะครับก็คือยี่ห้อ Nikon นะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้ Optical Zoom นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอ็กซ์ Optical Zoom แล้วก็ Wide Screen แล้วก็ รองรับการถ่ายคลิปในระดับ โฟร์ เค นะครับคุณผู้ชมครับ สภาพเครื่องนี้ สวยใสไร้ร่องรอยนะครับ ใหม่กิฟเลยนะครับ ยังมีกล่องอยู่นะครับอ่าให้ดูกล่อง อ่านี่นะครับกล่องอ่า นี่ครับกล่องของ Coolpix P พัน นะครับ เนื่องจากว่าผม เน้นเอามาทำคลิปนะครับ เจ้าตัวนี้ถ้าถ่ายภาพนิ่งเนี่ย ถือว่าสุดยอดถ่ายคลิปไม่เหมาะกับผมนะครับ เนื่องจากมีน้ำหนักหนักเยอะเหลือเกินครับใส่ฮูดไว้ให้เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะลองลองถอด อ่าหน้าหน้าปัดออกแล้วก็ลองเปิดเครื่องนะครับคุณผู้ชมอ่ากดตรงปุ่ม power ตรงนี้นะครับปึ๊บ แล้วก็งัดตรงนี้ออกมาได้เลยครับ อ่านี่ครับ นี่ครับก็ เปิดตรงนี้ออกมานะครับ ก็ ถือว่าสวยงามนะครับคุณผู้ชม ถ้าเราจะทดลองถ่ายคลิปอ่ะหมุนได้นะครับ อันนี้หมุนหมุนแบบนี้หมุนปึ๊บ นะครับ หมุนหมุนได้นะครับ แบบนี้มันหมุนได้นะครับคุณผู้ชมครับอ่าเดี๋ยวขออภัยนะครับ เก็บดีๆก่อนอันนี้ยังไม่ได้เก็บ อ่าหมุนแบบนี้นะครับ แล้วก็กลับมาเข้ามาใส่ไว้ตรงนี้ได้นะครับ เห็นไหมครับ อ่าถ้าเราถ่ายคลิปนะครับ เราก็กด ปุ่มแดงๆตรงนี้ได้เลยปึ๊บนี่ครับ อันนี้คือการ record คลิปแล้วนะครับ คุณผู้ชม record แล้ว ถ้า stop ก็กดตรงนี้ได้เลยหยุดทีหนึ่งนะครับ อ่าถ้าถ่ายภาพนิ่งก็กดถ่ายได้เลยครับ นี่ถ่ายตรงนี้ได้เลย ปึ๊บนี่เวลาจะดูก็ดูตรงนี้เลยเลยครับ กดปึ๊บ อ่านี่ครับ อันนี้ก็คลิปเมื่อสักครู่นี้ นะครับ ที่ผมลองถ่ายเมื่อสักครู่นี้ นี่แหละครับคลิปอ่า นี่ครับคลิปนี่ครับอันนี้คือการ record คลิปแล้วนะครับคุณผู้ชม record แล้วอ่าก็เรียบร้อยนะครับ ก็ เครื่องใช้งานปกตินะครับ แล้วก็สวยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวปิดเครื่องนะครับปึ๊บ อ่าทีนี้ก็เอาออกมาปิดไว้เหมือนเดิมตัวนี้หมุน ปึ๊บเอามาปิดไว้เหมือนเดิมครับ แบบนี้ปึ๊บอ่าทีนี้ชาร์จแบตนะครับ มันมี ไอตัวเนี้ยตัวชาร์จแบตที่จริงมันก็จะแยกกันมาแบบนี้นะครับ เป็นสาย Data สำหรับต่อคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ ฝั่งนี้ก็ต่อคอมฝั่งนี้ก็ต่อเข้ากับกล้องนั่นเองนะครับอ่าเวลาเราจะชาร์จแบต เราก็เสียบเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับ เสียบเข้าแล้วก็เอาฝั่งหนึ่งไปเสียบชาร์จแบตนะครับ แล้วก็มาเปิดตรงนี้เพื่อทำการชาร์จแบตนะครับ ตรงนี้ อ่านี่แหละครับทำการชาร์จแบตตรงนี้แหละครับคุณผู้ชม ก็เสียบชาร์จเข้าไปได้เลยนะครับปึ๊บนี่ครับ หลังจากที่เราเสียบชาร์จมันก็จะมีไฟกระพริบติดอยู่ตรงนี้นี่ครับนี่คือสถานะในการชาร์จนะครับคุณผู้ชมครับ โหมดก็มีเยอะแยะเลยนะครับเป็นโหมดถ่ายนกก็มีรูปนกเนี่ยนะครับโหมดโหมดถ่ายนกนี่รูปนก โหมดถ่ายรูปดวงจันทร์นะครับถ่ายพระจันทร์ถ่าย the moon นั่นเองอันนี้ถ่ายนกก็มีเยอะแยะเลยครับเล่นไม่หวาดไม่ไหวแล้วครับคุณผู้ชมครับ ถือว่าคุ้มทีเดียวครับตรงนี้ก็ ใส่แฟลชได้นะครับคุณผู้ชมอ่าตรงนี้เดี๋ยวผมจะชาร์จไว้นะครับ อ่ะตรงนี้ก็จะใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับฝาปิดอันนี้นะครับ ฝาปิดใส่เข้าไว้เหมือนเดิมนะครับอ่า เรียบร้อยนะครับใส่ฮูดไว้เรียบร้อยนะครับใส่ฮูดไว้เรียบร้อยนี่ ตรงนี้นะครับใส่ไว้เรียบร้อยกล่องก็คงจะใส่ไป ไปแบบนี้แหละครับนี่กล่องมันใส่ไปแบบนี้แหละครับคุณผู้ชม อ่าเดี๋ยวชาร์จแบตไว้ก่อนนี่ครับ อันนี้ถ่ายให้คุณลูกค้าดูนะครับคุณผู้ชม กล่องนะครับก็ยังมีคู่มืออยู่เลยนะครับนี่ครับคู่มือคู Coolpix P พันนะครับคุณผู้ชม กล่องยังมีคู่มืออยู่เลยนะครับคุณผู้ชมอ่าถ่ายให้ดูนะครับคุณลูกค้า คุณลูกค้าจะได้มั่นใจนะครับว่า ขายจริงส่งจริงแน่นอนครับไม่ใช่ มิจฉาชีพครับ ก็ขอบคุณลูกค้านะครับที่โอนเงินมาเรียบร้อยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ